สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมสองสี่บาร์มีบอลมีบอลที่สวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทเนาะสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีเรื่องถามสุดสุดหนึ่งก้อยรับสายนะครับผมห่างหายไปหลายวันครับพี่เพราะว่าประมาณสักสี่ห้าวันนะเพราะว่าเดี๋ยวพอดีว่ามันมีช่วงวันหยุดยาวผมว่ากลัวว่าส่งของเดี๋ยวของจะค้างไปรษณีย์ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวมาไลฟ์วันไปรษณีย์เปิดแล้วกันเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะส่งได้ปกตินะพี่เนาะวันนี้ก็ยังหยุดเชยๆอยู่วันพรุ่งนี้จะส่งได้ปกตินะครับพี่เนาะมา ไม่เจอกันสี่ห้าวันผมบอกเลยว่าบอนฟูสวยมากครับพี่ที่นี่แดดร้อนจัดจ้านมากเลยฝนไม่มี <laughs> อ่ะตอนนี้เริ่มมาที่ เจ้าร้านช้างนะพี่สวยๆเลยไซส์ใหญ่นะนี่เลยด้านข้างครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตเจ้าร้านช้างหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่ไซส์สวยต้นใหญ่ต้นโตๆไม้อันนี้อันนี้ไม้หัวนะพี่เพราะว่าต้นนี้ผมปลูกนานมากแล้วปลูกนานมากไม้หัวแล้วไม้หัวแล้วต้นนี้เจ้าร้านช้างหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมสวยๆเลยแล้วก็ ด่างปลาคาร์ฟเจ้าปอแก้วใบกลมนะพี่อันนี้ไซส์ใหญ่ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเจ้าปอแก้วสวยๆต้นใหญ่เบอร์เริ่มเทิมบอกเลยว่าเบอร์เริ่มเทิมนี่เลย เจ้าปอแก้วสวยด่างปลาคาร์ฟหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นนี้ไซส์ใหญ่นะอันนี้ต้นต้นใหญ่จัดเลยต้นใหญ่จัดขอร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับพี่นี่เลยเจ้าปอแก้วใหญ่ไซส์โตสวยๆนะครับผมถัดมาทางนี้เป็น ดารานพรัตน์ครับพี่ไซส์ใหญ่หน้าสวยเช่นกันครับพี่นี่เลยด้านข้างใบใหม่ล่าสุดนี่เลยแจมแจมจึ้งๆครับพี่ดารานพรัตน์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งนะครับพี่ไม้ทุกต้นอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะพี่เดี๋ยวต้นไหน อยู่ในกระถางแปดกระถางสิบผมแจ้งทีเนาะส่วนไม้กระถางสามกระถางสี่ไม่มีนะครับพี่ในคลิปเนาะเป็นเป็นกระถาง ห้าจุดห้า มาเลยเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งดารานพรัตน์ครับผม ส่วนต้นนี้ดาราป้ายสวยเช่นกันครับพี่หน้าสวยหน้าสวยนี่เลยฟอร์ม ห้าจุดห้า ร้นล้นยกลงแปดอุ้มลงสิบได้เลยดารานพรัตน์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองนี่เลย สวยๆเลยจ้าสวยจัดต้นนี้ไปแจ่มเยอะจัดแล้วก็มีเจ้าปอแก้วนะพี่ต้นนี้เนาะอีกหนึ่งต้นครับผมหมดรุ่นแล้วแหละพี่เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะผ่าล็อตใหม่แล้วนี่เลยด่างปลาคาร์ฟอุ้ยใบใหม่อย่างสวยเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่เจ้าปอแก้วอันนี้ใหญ่ล้นเช่นกันยกลงแปดอุ้มลงอุ้มลงสิบได้เช่นกันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่ สองครับพี่ต้นที่สองใบนี้ฮาร์ฟเคิงฮาร์ฟเคิงอ่า และมหาราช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 ครับพี่นี่เลยฟอร์มสวยฟูใบดกใบแน่นมากไม่เจอกันสี่ห้าวันอ๋อ กระถางนี้สองต้นนะพี่สองต้นคู่ในกระถางผมก็ว่าทำไมใบดกใบแน่นจังนี่เลยมีสองต้นนะพี่สองต้นคู่ในกระถางมหาราชกระถางนี้เขาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่มีสองต้นคู่นะคุ้มๆครับพี่ต้นเดียวกับต้นละร้อยอันนี้พอสองต้นคู่ร้อยห้าสิบครับพี่มหาราชกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วส่วนต้นนี้โวเคโนไซส์ใหญ่ครับพี่ร้น ห้าจุดห้า เช่นกันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่โวเคโนด่างสวยหลอดไม้ก็ด่างนะพี่หลอดไม้ด่างไม่หลุดจ้ะนี่เลยโวเคโนใหญ่ร้น ห้าจุดห้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่ตัวนี้สวยๆเลยจ้า ด้านนี้อ่าเดี๋ยวนะเอาโวยหนึ่งต้นละกันครับพี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้สวยโวเคโนครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นที่สองนะพี่ต้นที่สองต้นที่สองนี่เลยต้นนี้ก็สวยนะต้นนี้ก็สวยโอ้พี่ดูดิ เห็นไหมแดดแดดแดดสะท้อนสะท้อนใบบอนคือแบบไม่ไม่ฝนเลยนะพี่ไม่ฝนไม่คือมันแดดอย่างเดียวเลยแดดอย่างเดียวเลยเพชรบูรณ์แดดดีนะพี่เนาะ อ่ามีบัวสวรรค์เนาะต้นนี้อันนี้ก็สวยนี่บัวสวรรค์ครับพี่บัวสวรรค์หนึ่งร้อยบาทจ้ะใบกลมป้ายชมพูนะพี่ฟอร์มฟูห้าจุดห้านี่เลย ใบแข็งก้านแข็งเลี้ยงนอกตู้ได้นะพี่ต้นนี้บัวบัวสวรรค์บัวสวรรค์ไม่ใช่บัวบัวเออบัวสวรรค์เลี้ยงนอกตู้ได้ครับพี่หนึ่งร้อยบาทจ้ะหนึ่งร้อยบาทและต้นนี้นี่เลยไม้ด่างสวยๆของเรานี่เลยด่างชมพูเปิดหน้าแบบว่าเขาจะมีเหลืองทองในตอนโตนะพี่อันนี้เริ่มมานะเห็นไหม เลยตรงใจกลางใบครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าศิลาจักรพรรดิครับพี่อย่างสวยเลยนี่จากร้อยหลอดใหม่มาแล้วศิลาจักรพรรดิสามร้อยบาทจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่นี่เลยด่างสวยด่างแจ่มชมพูเข้มแล้วก็จะมีแบบว่าความเหลืองทองละเลื่อละเลื่อมานะพี่ยิ่งโตยิ่งแจ่มครับพี่ด่างเหลืองทองเปิดเยอะในตอนโตผมบอกเลยสวยว้าวมากต้นนี้ ศิลา จักรพรรดิครับผมสามร้อยบาทครับผมและต้นนี้ ท้าวทองอินนี่เลยด่างสวยจัดจ้านในย่านนี้ครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าท้าวทองอินครับพี่ใบนี้ออกเหลืองนะพี่ใบด่างเหลืองฮาร์ปเคิงแล้วก็ใบใหม่เปิดด่างเหลืองมาเช่นกัน ด่างขาวเหลืองทองครับพี่ท้าวทองอินตัวนี้สวยมากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า น้อง ใบกลมนี่เลยน้องอ้วนกลมน้องโรสครับพี่น้องโรสเขาจะด่างออกชมพูอมม่วงนะพี่นี่เลยหลอดใหม่ก็มาแล้วไซส์นี้สวยๆน้องโรสน้องโรสอ้วนกลมครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะใบกลมบล็อกเบลเลอร์ใบใหญ่นี่ใบใหญ่นะอันนี้คือ ห้าจุดห้า นิ้วนี่คือร้นแล้วจ้ะนี่เลยใบล่าสุด สวยๆใบนี้จ้ะโรสน้องอ้วนกลมสามร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว แม่ฟ้าหลวงครับพี่นี่เลยใบชมพูด่างชมพูเอ้ยไม่ใช่ใบเขียวใบเขียวด่างชมพูชมพูสวยๆครับพี่นี่เลยหลอดใหม่ก็สวยเด้อต้นนี้ ห้าจุดห้า นิ้วยกให้ดูดีกว่านี่จ้ะหลอดใหม่นี่เลยด่างนะครับพี่ไม่หลุดเลยไม่หลุดแม้แต่ใบเดียวด่างทุกใบเลยสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับพี่แม่ฟ้าหลวงไม้สวยไม้แรเก็บได้เก็บครับพี่ต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งงามอ่าตอนโตนะพี่จากชมพูเขาจะมีความเหลืองทองออกมาด้วยนะพี่เนาะนี่เลยจ้ะสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งแม่ฟ้าหลวงสามร้อยบาทต้นที่สองครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเท่ากันกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเท่ากันต้นที่สองและ ต้นนี้ครับพี่แม่ฟ้าหลวงนี่จ้ะสามร้อยบาทต้นที่สามครับพี่หนึ่ง สอง สามหรือสาม สอง หนึ่งเลือกได้เลยครับพี่ต้นละสามร้อยสวยๆใบนี้ใบใหม่ฮาร์ปเครื่องเด้ออันนี้ต้นที่สามนะพี่อันนี้ต้นที่สามนะแม่ฟ้าหลวงสามร้อยบาทต้นที่สามครับผมและวางอยู่ข้างกันนี้ทองสยามล้นฟู ห้าจุดห้า นิ้วหน้าสวยแจ่มเข้มผมบอกเลยสวยแจ่มเข้มนี่จ้ะทองสยามสามร้อยบาทครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยหน้าแดงเหลืองทองของแท้ original ในอะไรสวยจัด ทองสยามครับพี่นี่จากด้านข้างเนาะสามร้อยบาทต้นนี้หน้าเทพสวยแจ่มว้าวจริงๆทองสยามจ้าวางก่อนมากันที่สายพระเนตรครับพี่อันนี้กัดสีสวยแล้วนะแดงแป๊ดเลยนี่จ้ะไซส์ใหญ่ต้นโตโอ้โหเฮ้ใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่แดงทั้งใบหลอดใหม่ก็มาแล้วด้านข้างครับพี่ใหญ่ไม่ใหญ่ พี่ยกลงกระถางสิบได้เลยสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่สายพระเนตรฟอร์มใหญ่หน้าแดงสวยสวยต้นนี้จะจัดไป อ่ะวางก่อน ด้านใน สยามนฤมิตครับพี่นี่เลยดาวค้างฟ้าสวยอมตะของแท้ของแท้ใบใหม่เป็นไงมั่งโอ้สวย ต้นนี้ครับพี่สยามนฤมิตห้าร้อยห้าสิบบาทจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วพี่ป้ายสวยป้ายแจ่มป้ายลึกสยามนฤมิตจ้านี่เลยและด้านในน้องกาครับพี่ต้นนี้ละกันขึ้นต้นเดียวพอขึ้นต้นเดียวพอเอาต้นนี้สวยที่สุดในหมู่บ้านครับพี่กาคาบพริกต้นนี้คาบมาเยอะจัดนี้เลยจ้ะเห็นไหมพี่แดดก็จ้าซะเหลือเกินนะพี่เนาะแดดมาตั้งแต่หกโมงครึ่งอะพี่พี่พี่ว่าร้อนไม่ร้อนมาเร็วจัดอะหกโมงครึ่งนี่คือแดดเข้าลงบ่อแล้วอะ อ่าสี่ร้อยบาทครับพี่กาคาบพริกเนาะต้นนี้นี่เลยจ้ะครับมาเยอะจัดกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วกาคาบพริกใบมันเงาผมก็กลัวว่าพี่จะไม่เห็นความด่างนี่แหละเพราะว่าแดดมันมันแยงนะมันแยงมันแยงมันสะท้อนมันสะท้อนอ่านี่นี่นี่ สี่ร้อยบาทกาคาบพริกครับพี่กาคาบพริกกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเด้อ และต้นนี้ อ่า สีรามเทพนครครับพี่นี่เลยไม้กัดสีทรงคล้ายๆสายพระเนตรครับพี่ทรงคล้ายๆสายพระเนตรเนาะแต่คือต่างกันที่ทรงใบแต่ความกัดแดงนี่คือคล้ายๆกันเข้มๆเลยเข้มๆเลยสีรามเทพนครกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเป็นไม้แยกหน่อเลยนะพี่เป็นไม้แยกหน่อด้วยสองร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งจ้ะต้นที่หนึ่งแล้วก็มีต้นนี้สีรามเทพนครนะพี่ไม้หน่อเช่นกันต้นใหญ่ๆเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มผมยกให้ดูดีกว่าสองร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่นี่จ้ะใหญ่ไม่ใหญ่กระถางสิบไม่พออยู่ผมบอกแค่นี้แหละ <laughs> ลงโอ่งดินโอ่งมังกรได้เลยครับพี่นะต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองกัดแดงสวยแล้วเช่นกันสีรามเทพนครต้นที่สองจ้ะไม้แยกหน่อทั้งคู่นะครับพี่ไม้แยกหน่อทั้งคู่เนาะอ่าวางก้อนวางก้อน ตรงนี้มีเกสรครับพี่เกสรพรหมลินนี่เลยผ่าชิ้นใหญ่ใบใหม่ออกมาเบอร์เลอร์เบอร์เลอร์ใบใหญ่ทุกใบนะพี่เกสรภูมิลินจ้ะด้านข้างนี่เลยเจ็ดร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับพี่นี่เลยหน้าสะดือกระดูกกระดูกกระดูกแดงนี่ด่างเรืองทองเม็ดสีขาวชมพู ตัดพื้นใบเขียวมาและจ้ะเจ็ดร้อยบาทต้นที่หนึ่งเกสรภูมิลินจ้ะใบใหญ่มากผ่าชิ้นใหญ่ครับพี่และอีกต้นหนึ่งต้นหนึ่ง เกสรภูมิลินเจ็ดร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองต้นที่สองต้นที่สองนี่เลยจ้ะ สวยๆใบเบอร์เลอร์เบอร์เลอร์เช่นกันจากเกสรภูมิมาลินเดอร์และรุ่นนี้เหลือรุ่นนี้เนี่ยที่ใหญ่สุดแต่ว่ากัดหน้าแดงมาแล้วครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลเลยนี่จ้าสวยๆใบใหม่แดงปั๊ดออกมาเลยครับพี่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะยิ่งใบใหม่เขาจะยิ่งแดงขึ้นเรื่อยๆพี่เพราะว่าใบถัดถัดไปต่อจากใบเนี้ย แดงเข้มแจ่มขึ้นกว่านี้อีกแน่นอนครับพี่หนึ่งพันสองร้อยบาทครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลต้นที่หนึ่งนะพี่ต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งอ่าแล้วก็มีหนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่หนึ่งพันสองร้อยบาทต้นที่สองครับพี่นี่เลยหน้าแดงมาแล้วเช่นกันครับพี่น้องไม่ได้เขินไม่ได้อายอะไรนะพี่ <laughs> นี่น้องแดงแล้วหน้าแดงมาแล้วหน้าแดงมาแล้วนี่เดี๋ยวใบใหม่จะแจ่มยิ่งขึ้นกว่านี้อีกหนึ่งพันสองร้อยบาทต้นที่สองครับพี่หนึ่งเดียวในจักรยานฮะหนึ่งเดียวในจักรวาลครับผมอ่ะถูกแล้ว เทพสุธาไซส์นี้ขอแบ่งมาขอแบ่งไซส์นี้ครับพี่ไซส์นี้ขอแบ่งขอแบ่งไซส์นี้เทพสุธาสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วนะ ห้าจุดห้า นิ้วแต่คือหน้าสวยจัดสองร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งครับพี่เทพพสุธานะครับผมเหลืองทองอารามแท้แลตำลึงหันแนว ต้นที่สองครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทเทพสุธาต้นที่สองจากต้นที่สองต้นที่สองสวยๆหนึ่งหรือสองสองหรือหนึ่งสวยไม่แพ้กันครับพี่และอีกสักต้นแล้วกันต้นนี้ก็สวยแจ่มเพราะหลอดใหม่ออกมาก็คือโบบะโบบะนี่เลยค่ะสองร้อยห้าสิบบาทต้นที่สามครับพี่เทพพระสุธาหลอดใหม่ไม่ต้องสืบไม่ต้องพูดถึงครับพี่นี่เลยเหลืองแน่แม่จ๋าครับพี่ดังออกมาเลยสองร้อยห้าสิบบาทต้นที่สามเทพพระสุธาจ้าวางก่อนทองสยามมีไซส์นี้หน้าสวยอ่าไซส์นี้ผมขอสองร้อยห้าสิบครับพี่ เมื่อกี้ขึ้นใหญ่ล้น ห้าจุดห้า ไปเนาะอันนี้ไซส์นี้ทองสยามสองร้อยห้าสิบบาทหน้าสวยหน้าแดงเหลืองทองสวยแจ่มแหลมเช่นกันครับผมนี่เลยจ้ะนี่อาจจะเล็กกับต้นแรกนะเล็กกับต้นแรก แต่ต้นแรกผมเปิดไปสามร้อยอันนี้สองร้อยห้าสิบครับพี่ทองสยามครับผมใครอยากได้ไซส์เล็กก็จัดต้นนี้ได้จ้ะและอาปีศาจปีศาจ ปีศาจแดงปีศาจแดงครับพี่นี่เลยสวยๆเฮ้ยเดี๋ยวไปดูมุมนู้นนะมุมนู้นดำแดงดีจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไป ฟากนู้นปีศาจแดงผมเปิดต้นนี้ดีกว่า ดำแดงของแท้นี่เลยครับพี่ปีศาจแดงครับพี่ดำแดงของแท้แน่นอนครับพี่โฟกัสให้ดูใกล้ๆครับพี่นี่เลยถ้าแว่นส่องพระเข้าได้นี่เข้าเลยนะพี่ <laughs> ใบมันเงาเจอแดดปีศาจแดงสามร้อยบาทครับพี่หน้าดำแดงของแท้สวยๆครับพี่ original ใบนี้ออกจะออก half ครึ่งเลยนะนี่ half ครึ่งเลยปีศาจแดง สวยๆครับพี่สามร้อยบาทงามๆเลยจ้าต้นนี้เนาะอ่ะแล้วก็มี โชคลำซำอ่าพาสเทลครับพี่ผมให้ต้นนี้ดีกว่าหน้าสวยเลยนี่จะยกมาให้ดูใกล้ๆนี่โชคลำซำหน้าแผงพาสเทลครับพี่หน้าสวย ขาวชมพูครับพี่ออกสีนี่เลยเห็นไหมเขียวมิ้นท์แล้วก็มีความแบบว่าแดงนี่ใบนี้ใบใหม่ล่าสุดนะพี่ โชคลำซำหน้าแผงสวยพาสเทลห้าร้อยบาทครับพี่ตัวนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะพี่ขาวชมพูเขียวมิ้นท์เหลืองแดงโอ้มาครบจบต้นนี้ครับพี่ ห้าร้อยบาทสวยๆโชคลำซำพาสเทลจ้า ต้นนี้กระถางแปดนิ้วครับพี่แปดนิ้วนี่คือแปดนิ้วล้นๆเลยครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าดาราลายไฟครับพี่อ่าเขาจะออกเขียวแดงแล้วก็ดำดำเขียวแดงแบบนี้แบบนี้ครับพี่ดาราลายไฟสวยๆนะครับผมต้นนี้ หนึ่งพัน บาทกระถางแปดนิ้วครับพี่อันนี้คือไม้ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ไม้หัว หนึ่งพัน บาทกระถางแปดนิ้วดาราลายไฟด้านข้างนี่เลยจ้ะสวยๆต้นเบอเริ่มเบอเริ่มเลยแล้วก็ต้นนี้ปีศาจแดงนะพี่อันนี้เป็นปีศาจแดงหน้า แผงหน้าแผงหน้าแผงนี่คือแผงขาวครับพี่แผงขาวชมพูเนาะปกติปีศาจแดงที่ที่ผมเคยดูก็จะเป็นดำแดงนะอันนี้คือเขาจะเป็นเขียวพื้นเขียวนะพี่พื้นเขียวแล้วก็จะด่างนี่เลย ขาวตัดชมพูนะพี่เนาะปีศาจแดงแผงแต่คือไม่ใช่แผงลูกตาลนะพี่อันนี้คือแผงเป็นแบบว่าทรงใบปกติแต่ว่าจะแผงสีครับพี่เขียวขาวชมพูต้นนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ปีศาจแดงแผงไซส์ใหญ่นะนี่ด้านข้างครับพี่ห้าจุดห้านิ้วหน้าแผงเขียวขาวชมพู สวยๆแปลกแหวกแนวไปอีกแบบนะครับผมปีศาจแดงแผงสามร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยจ้ะต้นนี้มากันนี่ต้นนี้อ่าต้นนี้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 ซับประสานครับพี่นี่เลยหน้าสวยๆโตมาแจ่มเมี้ยวแน่นอนแบบนี้ต้นนี้อ่า ใบใหม่ล่าสุดโอเคด่างสวยครับพี่ซับประสานเจ็ดร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่นี่เลย เหลืองทองคองแท้ซับประสานสวยๆเลยจ้า ด้านข้างกันนี่มีโอ้ยใบใหม่ล่าสุดพี่ขออนุญาตขึ้นโชว์นี่เลยแดงสีแดงมันแยงตาครับพี่แดงแสบตาเลยเวทเกตครับพี่เวทเกตนี่เลยใบใหม่ล่าสุดนี่เลยแดงปัดนี่เลยแดงแน่แม่จ๋าเนาะแบบนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเวสเกตนะพี่เวทเกตเวทเกตเวทเกตสวยๆเลยถ้าใครเคยเห็นผม ต้นที่ผมอุ้มขึ้นแปดต้นนั้นนะต้นนั้นก็แบบสวยมากเลยแต่อันนี้ก็คือแบบว่าผมว่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงได้ฟอร์มไปหน่อยก็พร้อมจะยกขึ้นแปดแล้วพี่ตอนนี้อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะนี่เลยแดงสวยเวทเกตสีแดงมันแยงตาซะเหลือเกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ตัวนี้สวยๆเลย อ่าเมื่อกี้ผมเลยอะไรไปอ๋อด้านนี้เดี๋ยวขอย้อนกลับมาหน่อยครับพี่ ตัวนี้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 นี่ Sunset Sky จ้านี่เลยสวยสวยครับพี่แปดร้อยห้าสิบบาทหน้าเหลืองส้มทองครับพี่ Sunset Sky สวยๆ ห้าจุดห้า นิ้วแปดร้อยห้าสิบบาทจ้าตัวนี้สวยๆเลย Sunset Sky นะครับผมและตรงนี้ อุทยานครับพี่อุทยานเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมจะให้ดูนี่เลยอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่นี่เลยไม้สวยที่พูดอีกคำเดียวว่าสั้นๆเลยว่าสวยครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทอุทยานหลวงราชพฤกษ์กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วจ้า ต้นนี้ครับพี่น้องไม่สวยแต่น้องหล่อพอน้องชื่อว่าทองหล่อใหญ่ล้นฟู ห้าจุดห้า พร้อมยกลงแปดอุ้มลงสิบครับพี่นี่เลยจ้ะยกให้ดูย้อนแสงไหมผมออกออกแดดหน่อยดีกว่านี่ทองหล่อครับพี่ทองหล่อสวยๆเลยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะพี่ด้านข้างจะไซส์ใหญ่ต้นโตร้น ห้าจุดห้า ยกลงแปดอุ้มลงสิบ เจ็ดร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งยกออกแดดแบบนี้สวยเนาะสวยเนาะบางทีผมถ่ายว่าผมหันหน้าไปทางนู้นนะพี่มันย้อนแสงไงพี่อ่าเจ็ดร้อยบาทครับพี่ต้นที่หนึ่งทองหล่อครับพี่นี่เลยน้องไม่สวยแต่น้องหล่ออ่ะต้นที่สองต้นนี้ต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับพี่ทองหล่อต้นที่สองครับพี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่จ้ะออกแดดไหมอ้าวอ้าวออกแดดออกแดดเหมือนกันนี่เดี๋ยวจะสวยแพ้กันนี่จ้ะ ทองหล่อเจ็ดร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองสวยๆเช่นกันจะไม่แพ้กันเลยเด้อ อ่าต้นนี้ต้องมนตราครับพี่ต้องมนตรานี่เลยใบกลมด่างสวยสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะต้องมนตรากระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว เช่นกันจ้า มากันที่ไม้ใหม่กันหน่อยครับพี่ชื่ออ่าเป็นหอกใหญ่ด่างชมพูชมพูสวยหวานครับพี่เขาจะเป็นแบบอมแบบว่าสีละมุนละมุนพาสเทลนะตอนโตครับพี่เขาจะออกแบบเหลืองๆปนชมพูออกพาสเทลพาสเทลเนาะต้นนี้ชื่อว่าสอนพระนารายณ์ครับพี่ต้นนี้ ห้าจุดห้า นิ้วล้นนะผมยกก่อนนี่เลยจ้ะยกก่อนยกก่อนยกออกแดดด้วยยกออกแดดด้วยนี่เลยสอนพระนารายณ์ครับพี่ด้านข้างจ้ะไม้ใหม่ด่างสวยครับพี่นี่เลยชมพูเดี๋ยวตอนโตจะมีความแบบปนเหลืองละมุนละมุนพาสเทลสี่ร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับพี่ สอนพระนารายณ์นะพี่สอนพระนารายณ์นะครับผมแล้วก็ต้นนี้ นี่ต้นที่สองครับพี่ ผมชอบชื่อมากเลยสอนพระนารายณ์ครับพี่สี่ร้อยบาทต้นที่สองเนาะชอบชื่อชอบชื่อสวยแล้วไม้หน้าสวยด้วยนี่จ้ะสอนพระนารายณ์สี่ร้อยบาทต้นที่สองเนี่ยพี่ดูใบใหม่ล่าสุดต้นนี้เขาจะเริ่มแบบว่าเปิดแบบว่าออกเหลืองๆนะพี่เนาะตัดกับความชมพูมันจะออกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพัดเทลพัดเทลหน่อยเออแบบว่าด่างละมุนละมุนนะพี่สี่ร้อยบาทต้นที่สองสอนพระนารายณ์จ้ามากันที่ปีศาจแดงใหญ่เร็วๆพี่ใหญ่ๆแล้วใหญ่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวผมจะคัดเอาไปทำแม่พันธุ์แล้ววันนี้ใหญ่มาก กระถาง ห้าจุดห้า ล้นครับพี่ปีศาจแดงใหญ่ขอแบ่งให้สามร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นนี้นี่เลย ต้นที่หนึ่งก่อนแล้วกันเดี๋ยวมีต้นข้างด้วยกันเนาะอ่ะสามร้อยห้าสิบบาทนี่เลยใหญ่นะพี่ <laughs> ใส่กระถางสิบได้สบายสบายได้ฟูสวยเลยปีศาจแดงนี่สามร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง สวยๆครับผมเอาวางก่อนวางก่อนนี่เนาะต้นที่หนึ่งแล้วก็ต้นนี้ปีศาจแดงสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองมีความแบบว่าติดด่างเชื้อขาวนะพี่อันนี้เขาด่างแดงเนาะพี่ดูใบนี้ เห็นไหมมีความด่างขาวมีด่างเชื้อขาวเด้อเออสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่ไซส์เดียวกัน ปีศาจแดงสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองและด้านข้างกันนี้ครับผมมาครับนี่เลย อ่าพุทธคุณครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตร้น ห้าจุดห้า พร้อมยกลงแปดอุ้มลงสิบเช่นกันหน้าเหลืองสะดือแดงสวยครับพี่นี่จากรอดใหม่มาแล้ว หนึ่งพัน บาทครับพี่พุทธคุณใหญ่ร้น ห้าจุดห้า ยกลงแปดอุ้มลงสิบได้เลยผมเอามือโอบไปดูเลยดิความใหญ่นี่เลยจ้ะพุทธคุณ หน้าสวยๆกระถาง ห้าจุดห้า ล้นล้นนะพี่ล้นล้นและตอนนี้ครับพี่ ไม้ใหม่เพชรแสนมณีครับพี่หน้าสวยๆนี่เลยเดี๋ยวให้ด่างเหลืองทองมาก่อนเดี๋ยวตอนโตเดี๋ยวความเข้มใบเขาจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะพี่แล้วตัดกับความด่าง เหลืองทองต้นนี้เพชรแสนมณีครับพี่เจ็ดร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยจ้ะ ด้านข้างหน้าสวย แจ่มแจ่มครับพี่เพชรแสนมณีออกแดดหน่อยละกันนี่ออกแดดครับพี่ออกแดดออกแดด สวยๆเลยจ้าเพชรแสนมณีเจ็ดร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ไม้ส้มเหลืองทองต้นนี้ครับพี่นี่เลยรูปงามนามไพเราะยิ่งนักชื่อว่าทองเศรษฐีครับพี่ทองเศรษฐีสวยสวยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยผมใกล้ด้วยใกล้ ส้มเหลืองทองของแท้สวยๆรอบใหม่มาแล้วครับพี่ทองเศรษฐีต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้ ห้าจุดห้า นิ้วฟูฟูสวยๆหลอดใหม่พุ่งทะยานขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับพี่ออกแดดได้ไหมเอ้ยออกแดดหน่อยออกแดดหน่อยนี่ทองเศรษฐีครับพี่นี่เลยส้มเหลืองทองสามร้อยห้าสิบบาทหน้านี้ต้นนี้สวยจัดครับผมและต้นนี้เมืองลิกอฟูแล้วครับพี่ไม่เจอกันสี่ห้าวันเมืองลิกอไซส์ใหญ่หน้าหวานหวานครับพี่นี่เลยจากอาคา ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่สามร้อยบาทต้นที่หนึ่งนะพี่ต้นที่หนึ่งเมืองลิกอให้ดูกันใกล้ๆชัดๆโฟกัสใบครับพี่นี่เลยจะดือใบน้ำขังอยู่ฮะแนว <laughs> น้ำขังตือน้ำขังตืออ่ะสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งนะพี่ต้นนี้มาเมืองลิกอสามร้อยบาทต้นที่สองครับพี่นี่เลยไม้ด่างหวานโตไวนะพี่ไม่เจอกันสี่ห้าวันเองนี่เลยตู้นี้เนาะสามร้อยบาทต้นที่สองครับพี่เมืองริกอครับพี่นี่เลยสวยหวานฉ่ำไม้ใหม่สวยๆครับพี่น่าเก็บอีกหนึ่งต้นจ้า อ่าสนใจต้นไหนกิ้งกลางก็ได้พี่ศูนย์หกสี่เก้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เนาะสองสามสี่บารมีบอนบอนสีสวยฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ